สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาสองสาวสิมาอัปเดตเกี่ยวกับเพลงของน้องอายสุกุณาพรค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หลายๆคนหลังจากได้ฟังเพลงก็สงสัย เพลงนี้เป็นเพลงที่ใช้คำยากมากๆเป็นเพลงที่ยากในการร้องมากๆแต่ว่าอายสามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีขนาดนี้
อืม ค่ะ ใช
ถึงขั้นแบบอาจารย์นักแต่งเพลงเองก็ถึงต้องออกมาพูด
่
หลังจากที่ได้ฟังเพลงเต็มๆของน้องอายสุกุณาพร
อืม เพิ่นอึ้งในน้ำเสียงของน้องแล้วก็อึ้งในความสามารถที่ว่า
ค่ะ
โอ้โฮ ขนาดผมแต่งเพลงแบบมันเป็นคำสร้อย
ค่ะ
คำแบบควบกล้ำหลายนะคะพี่น้อง แต่น้องก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จในการที่แบบเข้าห้องอัดเพียงแค่บ่ฮอด2ชั่วโมงด้วยซ้ำในการไปอัดเพลงแล้วก็ปล่อยให้เราได้ฟังกัน
แม่น
พี่น้องคะก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนสำหรับเพลงของอีหล่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนั่นเองค่ะ เอิ้นขวัญให้อ้ายปล่อยไปเมื่อวานนั่นเองเนาะประมาณช่วง9โมงนั่นเองค่ะ เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วสำหรับเพลงเพลงนี้ค่ะพี่น้อง เอิ้นขวัญให้อ้ายเนาะตอนนี้คืออยู่ที่5มาแรง
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้นะคะ คนดูเพลงนี้คนฟังเพลงนี้ก็คืออยู่ที่ 253,350 นั่นเองอ๋อพี่น้องแฟนคลับอาจจะแบบว่าให้ถึง1ล้านแต่อาจจะไม่ถึงแต่มันก็ได้ใจแฟนคลับไปแบบ
แม่นค่ะคือบางเพลงมันก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่า1วัน1ล้านวิวทุกเพลง
มากมายมากๆอืม
แต่สิ่งที่น้องทำได้คือสามารถติดมาแรงระดับหาได้ในประเทศไทยได้นี่ก็ถือว่า
อืม
ประสบความสำเร็จแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ติดตามเขามาหลายว่าผู้ติดตามช่องแน่ล่ะผู้ติดตามมาอ้ายแน่ล่ะ
ค่ะ อืม
แล้วบางคนที่มาจากผู้ติดตามที่เหล่าผู้บริหารพากันแชร์ออกไปที่ไม่เคยติดตามน้องก็ได้มาฟังเพลงน้อง
ค่ะ ใช่ ถือว่าน้องก็ประสบผลสำเร็จอีกขั้นใหญ่ๆเลยสำหรับเพลงเพลงนี้อาจจะไม่ถึง1ล้านวิวแต่มันก็สามารถที่จะให้แฟนคลับทุกคนได้เห็นในศักยภาพของน้องเนาะทุกๆด้านนั่น่เองถือว่าก็ต้องคอยปั่นวิวไปเรื่อยๆพี่น้องคะเชื่อว่ามันไม่นานหรอกถ้าคนดูทุกๆวันคนการค้นหาการแบบในการฟังเพลงของน้องเนี่ยคิดว่าไม่ยากถ้าจะ
ค่ะ ใช ค่ะ
ประสบผลสำเร็จ
ถ้า FC support อยู่
อืม
แล้วก็มันจะมีคนตัดเพลงน้องมาลง ไม่ว่าจะเป็นเพจต่างๆ แล้วคอมเมนต์ก็ไปในทิศทางเดียวกันคือ
ค่ะ
น้องปังแล้วก็เสียงน้องดี แต่อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนจับตามองคือการร้องเพลง
อืม
เนื้อเพลงยากมากๆ แต่ทำไมอายสุกุณาภร่
ใช
ณ์ถึงทำออกมาได้ดีขนาดนี้
เพราะว่านะคะพี่น้องคะได้ไปเห็นอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนาะนักแต่งเพลงแบบโอ้โหมือทองอย่างมากเลยแล้วก็แต่งเพลงให้น้องเป็นเพลงเอิ้นขวัญให้อายเป็นเพลงที่สองที่เพิ่นแต่งเนาะเพิ่นบอกว่าป๊าดเสียงอีหลาอาอายสุกุณาพรพร้อมกับเนี่ยพี่น้องยังไงล่ะเป็นคลิปเนาะเป็นน้ำเสียงของน้องเนี่ยค่ะพี่น้องได้ถ้าใครอยากฟังก็ไปฟังกันได้แล้วทีนี้มันไปอึ้งที่คอมเมนต์
ค่ะ
เพราะว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะคอมเมนต์บอกว่าทำไมอาอายสุนทรภรณ์ถึงเก่งจังในการที่แบบโอ้โหใช้คำยากมาก
ค่ะ
แต่น้องสามารถทำออกมาได้ดีอ๋อเนี่ยอ่ะเซาเนยอ่านคอมเมนต์ให้แฟนคลับได้ฟังกันสำหรับที่แต่ละคนมาคอมเมนต์มาว่าจังใดเรื่องราวนี้
ใช่ เพราะบางคนก็ไม่เห็นนะ มันหลายคนเฮ็ดข่าวน้อง หลายคนเฮ็ดคลิปน้อง
อืม
มันเป็นกระแสในว่าที่ผ่านมา
ค่ะ
คนกับว่าเสียงดีก็คือทุกคนหูแล้วแหละ แต่ว่าอาจารย์บิ๊กก็คือสุดยอดมากค่ะกับการแต่งเพลง แต่ละคำคือร้องยากมาก แต่น้องคือร้องเพลงได้ชัดถ้อยชัดคำ
อืม
FC ก็บอกแบบนี้สำคัญก็คือน้ำเสียงร้องได้อารมณ์เพลงเข้าถึงอารมณ์เพลง ตัวแค่นี้ยังทำได้ขนาดนี้รับรองก้าวหน้าแน่นอน ก็ยอมรับในความเก่งของน้องนั่นแหละ เพราะว่า คนที่ฟังดูเนื้อยังพูดผิดเลย
อืม
น้องร้องใส่ทำนองด้วยสุดยอดมากๆค่ะ ก็คือเพลงต่อไปต้องมาแล้วสำหรับอาจารย์วิภูมาลิน
ใช
ส่วน่มากก็พูดเป็นคำเดียวกันเลยนะคำพลอยบอกว่า
ค่ะ
เนื้อเพลงยาก ครูแต่งเพลงก็คือเก่ง
อืม
ครูแต่งก็เก่ง คนร้องก็เก่ง
อืม
เนื้อร้องทำนอง ร้องยากแต่น้องทำได้ดีค่ะ คนแต่งเก่งคนร้องก็เพราะก็คือส่วนมากก็ชมกันไป เพราะว่าป๊าดอาจารย์แต่งเพลงสุดยอดค่ะอีหลาร้องมวนแห้งฟังมวนไป
อืม
ขนาดคนแต่งยังออกมาพูดเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ยากนะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เราจะไม่อึ้งขนาดนี้แต่น้องเป็นเด็ก
อืม อืมและที่สำคัญคือเข้าห้องอัดเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งพี่น้องคะในการร้องเพลงนี้แล้วก็แสดง
แมน และ
MV เนาะโอ้โห
แล้วบางคำในเนื้อเพลงจากการที่เราไปเบิ่งเนื้อเพลงพี่น้อง
อืม
เด็กน้อยป.5 ป.6 ท่านสอนคำพวกนี้เด้
แมน
หมายถึงคุณครูอะยังไม่มานั่งสอนคำพวกนี้นะป.5 ป.6 ยังสอนพื้นฐานไปอยู่คำแต่ละคำคือมันยากไปถึงระดับมัธยมเลยนะ
อืม
คำที่น้องออกมาร้องเพลงนี่น้องก็ต้องไปฝึกอ่านก่อน น่าจะอ่านก่อนแล้วก็มาร้องออกมาเป็นบทเพลง
ใช่ แฟนคลับท่านนี้บอกว่าเด็ก11ปีจำเนื้อเพลงได้เก่งมากสุดยอดจริงๆโอ้โหคุณภาพมากลูกเอ้ยจริงๆพี่น้องคะเพลงเพราะมากขอให้ดังฟังนะคะลูกอาอายสุนทรภรณ์แบบมีคุณภาพจริงๆนะตั้งแต่อ่านข่าวมาตั้งแต่พูดข่าวน้องมาคือแบบเออเด็กคนนี้เก่งจริงๆแบบเธอทำไมเก่งจังอาอายสุนทรภรณ์เออพี่น้องตอนนี้คือกำลังทำการซ้อมเนาะกำลังทำการซ้อมการล่ำการที่ว่าจะเปิดฤดูกาลปีที่5นี้นั่นเองทางบอสกำลังเข้มงวดเลยนะสำหรับอยากให้แฟนคลับได้เห็นกันเนาะว่าเออเนี่ยโชว์ออกมาจากปีที่5นี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเด็กคนนี้ก็
ค่ะ อืม ลำเลืองนำ
อืม
ได้ยินว่าลำเลืองของเสียงหกปีนี้
ค่ะ
ห้ามพลาดใครไม่ไปดูหน้าเวทีสดๆถือว่าพลาดมากๆสำหรับเสียงวิหคในฤดูกาลที่5ที่จะถึงก็นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคือ
อืม ใช่
เราก็อยากเอามาพูดในมุมมองของเรา แล้วก็อยากนำเสนอมุมมองของ
อืม
FC หลาย ๆ ท่านที่ได้ไปดู ได้เห็นแล้วก็นำเสนอมุมมองของโดยเฉพาะอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ที่เป็นคนแต่งเพลง เพราะอาจารย์บิ๊กไม่ว่าจะแต่งให้ใครจะติดตามผลงานตลอด
ค่ะ อืมเหมือนคอยดูผลงานตัวเองว่าโอเคนักร้องที่เราแต่งเพลงให้ที่เพิ่นมาจ้างแต่งเพลงน่ะร้องได้อย่างไร
คน เออ ค่ะ ค่ะ
เออเหมือนกับบางท่านบางคนน่ะ อาจารย์บิ๊กถึงขั้นไปคุมอยู่ที่ห้องอัดก็มี
แมน
เหมือนล่าสุดน้องคอปเตอร์เออ
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องถึงเรื่องราวที่แบบว่าน่ารักอย่างมากเลยสำหรับเด็กน้อยผู้นี้ พี่น้อง
อืม ก็อยากให้ติดตามแล้วก็เขาไปปั่นวิวกันหลายๆ หลายๆ คนกระทักมาทางช่องทาง inbox ของสาวเนยนะคะว่าอีแม่ปั่นวิวบ่เป็น
อืม
บางคน <laughs> ปั่นไม่เป็นแต่ปั่นไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ดูบ่อยๆอะเออ่
ใช
เบิ่งดูๆเอาก็ถือว่าเป็นการปั่นแล้วพี่น้อง
แม่นค่ะ
อาจจะแบบถ้าเราดูซ้ำๆ10 ครั้งเขาอาจจะนับครั้งให้เรา5-6 ครั้งนี้ก็ยังดีกว่าไม่ดูเลย
อืมนั่นแหละก็ต้องรอ
อืม
support รอติดตามอีหลาต่อไปเนี่ยพี่น้องถึงความน่ารักคือตอนนี้ในกลุ่มคือแบบโอ้โห
ค่ะ
แชร์ภาพน้องมาเยอะมากว่าจะเป็นคลิปเป็นภาพเป็นอะไรก็ตามเนี่ยพี่น้องไผบ่ได้เบิงไปเบิงแฟนคลับแชร์มาเนี่ยครับ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าบอกเออพี่น้อง
มากหลาย
เป็นเสียงหัวเราะเป็นบุคคลสำคัญของเสียงหกแล้วตอนนี้พี่น้องเบิงพายุไก่ก็อุ้ยถ่ายคลิปน้องเอาไว้ให้เราได้เห็นกัน
อยากดู
ในการอัปเดตหลังบ้านเนาะ
ว่าเบิ่ง ความตาฮักของน้องอายสกุณาพรเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่เปิดฤดูกาลหายากที่จะได้เห็นความน่ารักบนเวที
อืม ค่ะ อืม
ก็อดเอาพี่น้องอีกวันที่ช่วงต้นเดือนตุลา
แม่นวันที่ 4ตุลานี่
ค่ะ วันที่4ตุลา
อืม
รอชมเลยพี่น้องว่าสิปังขนาดใด
แม่นคิดว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
ค่ะ
ฉันมักอันนั้นล่ำเลือง ต้องรอแต่ปีนี้อ่ะต้องไปเบิ่งให้ได้เลยสำหรับ
ใช่
หมอลำเสียงวิหค
ถาหลายๆแนวเลยโดยเฉพาะโชว์ของอายสกุณาพรที่เขาเคยเอามาบอกว่าห
ค่ะ
มดชุดแดนซ์ในโชว์ของอาอายคนเดียวเนี่ย
อืม
กว่าครึ่งล้านเลยนะ
อืม
อันนี้คือไม่ธรรมดาเลยนะกระถามเบิ่งว่าขนสิอลังการส่ำใด
ค่ะ
ฉากสิอลังการส่ำใดในโชว์ของน้องอายสกุณาพรเพลงใจสอบบนเกาะนาคีกับเพลง
อืม เอิ้นขวัญให้อาย
เอิ้นขวัญให้อายปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็หลานยางามบอก็น่าจะได้หยิบมาร้องอยู่
อืม ค่ะ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
พี่น้องคะก็มีข่าวข้าวเรื่องเล่าที่โอ้โห เด็กคนนี้เก่งมาก เด็กคนนี้มีความสามารถมาก เพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ
ค่ะ